สิงห์บลูแพ้เละเทะ ลิเวอร์พูล เสมอ อาร์เซนอลยึดจ่าฝูงอย่างต่อเนื่อง เอ็มบัปเป้ซัดเบิลช่วยมาดริดชนะ 3-0 วันนี้ 5 คู่ตึงๆเลยนะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับ เชลซีนะครับ เจอลีดเปิดบ้านถล่มยับ 3-1 ชนิดที่ว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับ โดยเกมนี้ฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ มียาก้าบิโยยิง 1 ประตูนะครับอาโอทานากะยิง 1 ประตูนะครับ แล้วก็โดมินิกไคเวิร์สลูวินยิง 1 ประตู ฝั่งเชลซีนะครับพอยิงประตูเป็นเปโดเนโต้นะครับ แต่ไม่เพียงพอนะครับ สุดท้ายเป็นลีดส์ยูไนเต็ดคว้าชัยไปทำให้เชลซีนะครับมี 24 แต้มเท่าเดิมรั้งอันดับที่ 4 ของตาราง คู่ต่อมาลิเวอร์พูลเกือบคาบ้านนะครับ เปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 นะครับ เกมนี้เป็นฝั่งซันเดอร์แลนด์ขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับ จากเซอร์มดินทาบีนะครับ สุดท้ายช่วงท้ายเกมนะครับฟลอเรียนเวียตนะครับได้แหวกนักเตะซันเดอร์แลนด์เข้าไปยิงเป็น 1-1 นะครับ แต่น่าเสียดายประตูนี้ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้เป็นนอกกี้มูกิเล่นะครับนักเตะของซันเดอร์แลนด์ทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับเนื่องจากฟลอเรียนเวียตไปยิงแล้วมันฉลับพี่แก ซึ่งเกมนี้ฟลอเรียนเวียตก็ไม่ได้เครดิตประตูทำให้ประตูแรกในฟลอเรียนเวียตกับลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงต้องรอคอยต่อไป คู่ต่อมาอาร์เซนอลไม่พลาดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 นะครับโดยเกมนี้ได้มิเกลเมริโนยิง 1 ประตูนะครับแล้วก็ได้บูกาโยซาก้านะครับยิงปิดกล่อง 2-0 ช่วงทดเจ็บเลยทำให้อาร์เซนอลนะครับเก็บเพิ่มเป็น 33 แต้มนะครับนำจ่าฝูงตารางต่อไปทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างแมนซิตี้ที่ 5 แต้มด้วยกัน มาทางฝั่งเยอรมันกันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับบุกชนะโอนิโอนเบอร์ลิน 3-2 นะครับในศึกเดบีโพคอนโดยเกมนี้ยิงประตูฝั่งไบเยิร์นมิวนิกนะครับมีแฮร์รี่เคน 1 ประตูนะครับแล้วก็นักเตะของโอนิโอนเบอร์ลินเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไป 2 ประตู เกมฝั่งไบเยิร์นมิวนิกชนะ 3-2 นะครับเข้ารอบ 8 ทีมท้ายในศึกเดบีโพคอต่อไป ปิดท้ายที่ศึกลาลิก้าเรอัลมาดริดนะครับบุกชนะแอตเลติกบิลเบา 3-0 เกมนี้คิเลียนเอ็มบัปเป้ยิง 2 ประตูนะครับแล้วก็ได้เอดูอาร์กามาวิงกายิง 1 ประตูนะครับเป็นมาดริดคว้า 3 แต้มไปไล่จี้จ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาแค่แต้มเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โหเรียกว่าลาลิก้าก็เดือดใช่ย่อยเลยเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกมีอีก 2-3 คู่นะครับ ก็มีแอสตันวิลล่านะครับบุกชนะไบรตัน 4-3 คริสตัลพาเลซนะครับบุกชนะเบิร์นลีย์ 1-0 แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับบุกเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-0 นะครับ